สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเก็บผักนะคะ ที่เราปลูกไว้เป็นจำพวกผักกวางตุ้งนะคะ ผักเจ้าหม่อมนะคะ ผักเหล่านี้เป็นผักที่มีอายุสั้นนะคะ ปลูกเพียง 30-35 วันก็สามารถเก็บรับประทานได้นะคะ ถือเป็นผักสวนครัวที่ปลูกง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ผสมดินร่วนเข้ากับปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็นำเมล็ดมาหว่าน กลบด้วยดินนะคะ หรือปุ๋ยคอกรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ให้โดนแดดด้วยนะคะ ใน 4-5 วันแรกเนี่ย ให้ทำที่บังแดดนะคะ แต่ในแปลงนี้ที่เราปลูกเราจะใช้ฟางข้าว นะคะ คลุมบนแปลง นะคะ ประโยชน์ของผักก็คือช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายบำรุงและรักษาสายตาช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง ทีนี้การล้างผัก เราปลูกเองเราจะไม่ห่วงเรื่องสารพิษนะคะ ดังนั้นเราก็จึงล้างโดยปล่อยให้น้ำไหลผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดเป็นใบๆแล้วนำไปใส่ตะกร้า แล้วเปิดให้น้ำไหลผ่านสักครู่หนึ่ง นะคะ ปลอดภัยไร้สารนะคะ ส่วนเศษของมันเราจะเอาไปให้ไก่ที่สวน นะคะ ได้กิน นะคะ ล้างง่ายมากๆ เพราะว่าเพิ่งโดนฝนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ การเตรียมเครื่องแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเครื่องแกงผักกาดนะคะ ใส่อะไรบ้าง นะคะ ตอนนี้เราล้างผักให้สะอาดก่อน นะคะ ค่อยๆล้างทีละต้นนะคะ แล้วเวลาเด็ดก็เด็ดง่ายมากๆนะคะ เพราะผักจะสดแล้วก็กรอบ นะคะ แล้วเราก็จับผักนะคะมาเรียงลงในถาด นะคะ แบบนี้ผักสดๆนะคะ น่ารับประทานมากเขียวทุกต้นนะคะ ปลอดสารพิษทีนี้การตำเครื่องแกงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีพริกแห้ง 5 เม็ดนะคะ กระเทียม 5 กลีบ หอมแดง 5 หัว ใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชา นะคะ โขลกไปเรื่อยๆจนกว่า เครื่องแกงของเราจะละเอียด นะคะ โขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นการออกกำลังกายทีนี้การผัดเครื่องแกงบางบ้านอาจจะใช้น้ำมันใส่ลงไปในหม้อนะคะ อาจจะผัดรวมกับเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ผสมเครื่องแกงนะคะ แล้วก็ ใช้ไฟกลางผัดให้เนื้อพอเกือบสุกนะคะ จากนั้นก็เติม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำสะอาดลงไป นะคะ ช่วงที่เราเติมน้ำสะอาดลงไปแล้วก็ให้เร่งไฟให้น้ำเดือด นะคะ การเตรียมนะคะ การเตรียมผักลงหม้อเราจะไม่ใช้วิธีหั่น เราจะจับผักกาดมาเรียง แล้วก็ใช้ฝ่ามือทุบ บิดเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วนำ นะคะ ผักที่เราเตรียมใส่ลงไปในถาดแบบนี้นะคะ จากนั้นรอน้ำเดือด นะคะ เราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้เลยเตรียมไว้ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ กลิ่นเครื่องแกงก็จะหอมเลยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ การปรุงรสนะคะ บ้านนี้จะไม่ค่อยทานเค็มสักเท่าไหร่นะคะ เราก็จะปรุงรสแต่พอดีนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก่อนปิดเตาเนาะ ก็คือมะแขว่นนะคะ มะแขว่นที่เราคั่วแล้วนะคะ เราก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็ เอาไปใส่ในหม้อก่อนที่เราจะ ปิดเตานะคะ ทีนี้ กลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ การรับประทาน นะคะ อันนี้สุกเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ในถ้วยนะคะ ที่ทนความร้อนนะคะ อาจจะทานกับข้าวเหนียวนะคะ หรือข้าวสวยร้อนๆก็ได้ค่ะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมและก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง YouTube Smile Style ครูแววด้วยนะคะ